สวัสดีค่ะกลับมาแล้วเนาะคราวนี้มาจะเป็น อี พี สอง ต่อจากที่เรากรอกกันไว้ครั้งที่แล้วเนาะกลับมาบางคนเหนื่อยกลับไปพักผ่อนแล้ว ทีนี้มาต่อกันเลยดีกว่า ส่วนที่ สาม ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งอืมทำไมไม่ชัดออกชัดแล้ว อย่าลืมนะ อย่างที่บอกอย่าลืมกรอกเลขทะเบียนคนต่างด้าวเนาะส่วนที่ สาม ก็เป็นประวัติของเราอีกทีหนึ่งฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นประวัติที่อยู่ ระบุที่อยู่จริงของอทุกที่ที่คุณเคยอยู่อาศัยในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาคุณเคยอยู่ที่ไหนบ้าง คุณก็เติมเข้าไปตรงนี้ แต่ถ้าเอกสารตรงช่องตรงนี้ไม่พอ เพราะว่าเขามีให้ทำสำหรับ address one one two สองที่ ถ้าเรามีมากกว่านี้ เราสามารถที่จะไปเติมในส่วนพื้นที่ของข้อ สิบสี่ หน้า สิบแปด เลยทำ copy ก็ได้ถ้าไม่พอเนาะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมทางชีวประวัติทางชีวภาพที่เราอยู่ทั้งหมด ถ้าเราไม่พอถ้าเราอยู่มากกว่า สอง ที่ อย่างไอไอที่อยู่แรกเนี่ยก็คือเป็นที่อยู่ณปัจจุบันที่เราอยู่เลย แล้วก็ไล่ย้อนไป อยู่ที่ประเทศไทยไหมประเทศไทยอยู่ที่ไหนภายใน ห้า ปีนี้ เฉพาะ ห้า ปีนี้เนาะอันนี้เขาเน้นที่ ห้า ปี เสร็จปุ๊บ มาดูด้านขวามือ ด้านขวามือก็จะเป็นที่อยู่อีกใช่ไหมใช่ เป็นระบุที่อยู่ล่าสุดของคุณนอกสหรัฐอเมริกาที่คุณอยู่อาศัยนานกว่า หนึ่ง ปี นั่นหมายความว่าอยู่อาศัยนานกว่า หนึ่ง ปี มากกว่า หนึ่ง ปีนั่นแหละ แล้วคุณก็ใส่ตามนั้นเลยกับ street ที่เท่าไหร่เลขที่ที่เท่าไหร่อพาร์ตเมนต์ที่เท่าไหร่ เป็นห้องชุดที่เท่าไหร่ แล้วก็เป็นชั้นที่เท่าไหร่ city or town เนี่ยก็ใส่ตามนั้น น่าจะคุ้นเคยกับคำศัพท์พวกนี้มากขึ้น พวก state พวก zip code คือรหัสไปรษณีย์ province จังหวัด passcode passcode กับ zip code อาจจะอันเดียวกันเนาะก็เป็น city แล้วก็ date อยู่วันไหนถึงวันไหน อ่า โอเค ทีนี้มาช่วงล่างก็คือจะเป็นประวัติการจ้างงาน ระบุประวัติการจ้างงานของคุณในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะภายในหรือภายนอก ก็คือเริ่มต้นจากถ้าตอนนี้มาด้วยวีซ่า เค วัน หรือมาด้วยวีซ่าไหนแล้วคุณทำงานอยู่คุณก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปคือมีชื่ออะไรบ้างนายจ้างคนที่หนึ่งล่าสุดเห็นไหมเขาบอกเลยปัจจุบันล่าสุดเลย ชื่อนายจ้างหรือบริษัทที่อยู่ หรือนายจ้างหรือบริษัทที่อยู่นั่นแหละ แล้วก็ที่อยู่ เป็นที่อยู่ที่เท่าไหร่ เลขที่เท่าไหร่อพาร์ตเมนต์เมืองอห้องชุดที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราอยู่ในห้างใน section ไหนๆแล้วก็เติมเข้าไปรหัสไปรษณีย์ ทีนี้ข้างข้างล่างเห็นไหม จะมีบอกว่า country คือประเทศไหน ประเทศที่ประเทศไทยหรือประเทศเราครั้งหลังสุดที่คุณทำงาน เนาะแล้วก็ข้อ สิบสาม ก็เป็นอาชีพอะไรล่ะที่เราทำงาน เราก็ค่อยกรอกเข้าไป ถ้าไม่ทันนะอย่างที่บอกถ้าพี่ติ๊กพูดเร็วเกินไป ถ้ายังไม่ทัน สามารถแคปหน้าจอ แล้วค่อยๆทำเอกสาร เพราะเอกสารนี้ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึง ถามเยอะมาก เยอะกว่าตอนที่พี่ติ๊กทำอันนี้ สิบแปด หน้าเนาะโอเค ส่วนที่ สาม ต่อก็จะเป็นวันที่จ้างงานอีกอะตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ employee ที่ สอง ก็คือเป็นชื่อบริษัทที่ สองอ่าเสร็จปุ๊บมา part ที่สี่ M P เอ่อเอ่อบริษัทที่จ้างงานก็เหมือนเดิมเลยนะ มันก็จะมีพี่ติ๊กแปลไว้ให้แล้วล่ะ แต่ว่าไม่ขอพูดรายละเอียดตรงนี้ เพราะว่ามันจะทำให้วิดีโอยาวเกินไป เพราะมันจะเป็นแบบเดิมๆอาชีพอะไรจ้างเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ล่าสุด งานล่าสุดที่คุณอยู่ที่นอกนอกเหนือจากที่ไม่ได้อยู่ที่อเมริกาหากระบุได้เนาะชื่อนายจ้างที่เท่าไหร่อะไรยังไงเขาก็เนี่ยพยายามอ่านรายละเอียดเนาะพี่ติ๊กจะค่อยๆอันไหนที่สำคัญจะเน้นให้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดบางคนทำงานแค่ที่ประเทศไทยก็ทำมาเป็นสิบปีเลย เราก็มีแค่ที่เดียว โอเค ข้อ สี่ จะเป็นข้อมูลของผู้ปกครอง ขออนุญาตใช้คำว่าผู้ปกครองแล้วกันนะ มันเป็น parent มันเป็นชื่อผู้ปกครองคือพ่อแม่ของเรานั่นแหละ เพราะ parent มันรวมพ่อแม่ เพราะว่าช่องแรกเนี่ยเขาจะว่าบอกว่าเป็น parent ที่ หนึ่ง ก็คือผู้ปกครองที่หนึ่งอาจจะใส่ชื่อพ่อก่อนก็ได้ หรือใส่ชื่อแม่ก่อนก็ได้ แล้วแต่เหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันจะมีตรงช่องที่ว่าถ้าพ่อแม่ยังอยู่นะนะ อ๋อ ตรงนี้ก็คือใส่แค่ชื่อ ชื่ออย่าลืมนะคะ ชื่อเนี่ยเราจะใช้นามสกุลก่อน last name อย่าลืมเขาขยายนิดนึง ตรงเนี้ยข้อมูลของผู้ปกครอง อ่ะเผื่อขออนุญาตเผื่อว่าจะสแคปหน้าจอไว้อ๋อเยอะอันนี้ไป อ่ะคือนามสกุลก่อน แล้วก็มาชื่อ แล้วก็มาชื่อกลาง ถ้าพ่อแม่เราไม่มีชื่อกลาง ให้เราให้เราใช้คำว่า เอ็น เอ หรือ non applicable หรือ none ทีนี้จะมีว่าช่องต่อมาว่าชื่อพ่อแม่เมื่อแรกเกิด ถ้าเกิดแตกต่างจากข้างบนก็คือใส่ไป ว่าพ่อแม่เราอาจจะมีชื่อแล้วพ่อแม่เปลี่ยนชื่อ อย่างที่บอกถ้าไม่พอให้เราไปใช้ส่วนของที่ สิบสี่ แล้วก็ใส่ชื่อไป ก็วันเกิดที่เท่าไหร่ เกิดพ่อแม่อย่าลืมนะ เดือนวันปี แล้วก็เพศอะไร เมืองเกิด city or town เกิด country ที่ประเทศไหน อันนี้คือของพ่อแม่เรา ทีนี้ส่วนข้อ สี่ ข้อนี้หน้า เจ็ด ละ เป็นส่วนข้อมูลของผู้ปกครองอีกครั้งของพ่อแม่เราอีกครั้งพำนักที่ไหนถ้ามีชีวิตอยู่ หมายความว่าเขาให้ถ้าเกิดว่ายังมีชีวิตอยู่เราก็ตอบไป แต่ถ้าเกิดว่าพ่อแม่บางคนพ่อเสียแม่เสียไปแล้วเนี่ย เราก็ใส่ เอ็น เอ ไป คือเราไม่ได้ข้ามนะ แต่ว่าพ่อแม่เราไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วเงี้ย ทีนี้มาข้อเก้าอืมอุ้ยข้อเก้ามีผิดนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร พอเข้าใจได้ พ่อแม่ชื่ออะไรเนี่ย มันจะมี parent ที่สอง ก็คืออถ้าคนแรกใช้ชื่อแม่ parent ที่สองต้องเป็นชื่อพ่อ ถ้าคนแรกเป็นชื่อพ่อ parent ที่สองต้องเป็นชื่อแม่ เราก็กรอกไป พ่อแม่เหมือนกันสถานะเหมือนกัน ทีนี้ส่วนที่ห้า ข้อมูลประวัติเกี่ยวกับการสมรสของคุณ นั่นหมายความว่าคุณแต่งงานกี่ครั้ง เนี่ยเขาจะมีหมายเหตุไว้ว่า อืม เดี๋ยวนะ ข้อมูลเนี่ยมันจะมีว่าตอนนี้สถานะเอาไปทีละข้อดีกว่า เดี๋ยวไม่พูดข้ามหรอก part part แรกเลยข้อหนึ่งเลยสถานะการสมรสของคุณในปัจจุบันเป็นอย่างไร บางคนแต่งงานแล้วมาด้วย เค วัน ตอนนี้แต่งงาน ก็เลือกที่ marriage ใช่ไหมแต่งงาน บางคนมาด้วยวีซ่าอื่น แต่ขอปรับสถานะจากวีซ่าอื่นยังซิงเกิลอยู่ไม่เคยแต่งงาน แล้วก็เลือกช่องแรก ถูกไหม ถ้าเกิดว่ามาด้วยสถานะแม่ม่ายหย่าแล้วปรับสถานะตอนที่เราหย่าแล้ว เราก็ divorce ไป ถูกไหม แล้วก็มีอย่างอื่นอีกเราก็เลือกตามคุณสมบัติของเรา ข้อที่สองคือหากคุณแต่งงานแล้วเนี่ยคู่สมรสของคุณปัจจุบันเนี่ยเป็นเป็นเป็นสมาชิกของกองทัพบกหรือกองทัพสหรัฐหรือไม่หนึ่งหน่วยงานยามชายฝั่งของสหรัฐไหม อย่าลืมตอบข้อนี้ yes or no หรือ เอ็น เอ เอ็น เอ คือไม่รู้ ข้อสามคุณเคยแต่งงานมาแล้วกี่ครั้ง ใส่ใส่เข้าไปในนี้ มันจะมีช่องว่างอยู่ แต่เคยแต่งมาแล้วสองครั้ง ครั้งหนึ่งที่ประเทศไทยหย่าแล้วมาแต่งงานที่นี่ก็นับเป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเนาะ ข้อมูลเกี่ยวกับการแต่งงานในปัจจุบันของคุณ รวมถึงถ้าคุณถูกแยกออกจากกันตามกฎหมาย ถูกแยกออกจากกันตามกฎหมายหมายความว่าไง มันอาจจะมีผลทางกฎหมาย คืออันนี้มันเป็นภาษากฎหมายที่ คือไม่รู้จะแปลเป็นภาษาเข้าใจง่ายๆยังไง คือหมายถึงว่าแต่งงานแหละ แต่ถูกกฎหมายอยู่ๆก็เหมือนกับแต่งงานซ้อนเงี้ย การแต่งงานซ้ำซ้อนเงี้ย คือมันเป็นผลโมฆะนั่นแหละ คือเป็นการแยกกันโดยทางกฎหมายเนาะ ข้อมูลเราก็ใส่เข้าไป spouse อดีตที่เท่าไหร่ แต่แต่คือชื่อแรกเนี่ยเป็นหากแต่งงานแล้วให้ระบุคู่สมรสปัจจุบันของคุณ สมมติมาด้วย เค วัน พี่ติ๊กเคยแต่งงานแล้วก็เคยหย่า พี่ติ๊กก็ใส่ชื่อคนสมรส คู่สมรสณปัจจุบัน พี่ติ๊กก็ใส่ไป ใส่ชื่อนามสกุล ชื่อกลาง มี A number ไหม ตอนนี้เขาเป็น ยู เอส citizen ไม่มี A number แล้วก็ non applicable เนาะ เกิดวันที่เท่าไหร่ ปัจจุบัน เนี่ยวันเดือนปีเกิดของคู่สมรสคนปัจจุบันเท่าไหร่ เดือนนะ วัน แล้วก็ปี แล้วก็วันสมรสของของคนสมรสณปัจจุบันคือที่ไหน เมืองอะไร รัฐอะไร จังหวัดอะไร ประเทศอะไร ที่อเมริกา แต่งที่อเมริกา เมืองไหน แล้วก็ใส่ไป เนาะ ทีนี้ สถานที่สมรสไม่ maybe บางครั้งเราแต่งงานที่ ไปแต่งงานที่阿拉斯ก้าหรือเราไปแต่งงานที่ ที่เมืองอื่น แล้วเราตอนนี้เราปัจจุบันเราอาศัยอยู่ที่ออริกอนหรืออาศัยอยู่ที่แคลิฟอร์เนียหรืออะไรเงี้ย ซึ่งสถานที่แต่งงานเราก็ระบุไปตรงนี้เนาะ สมรสณปัจจุบัน คู่สมรส ปัจจุบันของคุณสมัครกับคุณหรือไม่ ถ้าเป็นเขาเป็น citizen อยู่แล้ว เราก็บอกว่าไม่ แต่ถ้าเกิดว่าเขาสมัครกับเรา เราก็ตอบว่า yes เดี๋ยวเขาจะถามต่อเอง ทีนี้อันนี้ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการสมรสครั้งก่อนๆของคุณ เขามีหมายเหตุไว้ว่า หากคุณเคยแต่งงานมาก่อน ไม่ว่าในสหรัฐอเมริกาหรือในประเทศอื่นๆ ให้ระบุข้อมูลต่อไปนี้เกี่ยวกับคู่สมรสคนก่อนของคุณ หากคุณมีการแต่งงานครั้งก่อนมากกว่าหนึ่งครั้ง โปรดใช้พื้นที่ที่ให้ไว้ในส่วนที่ สิบสี่ ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้ข้อมูลด้านล่าง นั่นหมายความว่า คืออันนี้เขาให้มากี่กี่คนเนี่ย กี่ครั้งเนี่ยหนึ่ง เนี่ยถ้าไม่พอเรามีมากกว่านี้ มีข้อมูลมากกว่านี้ เราก็ไปเติมในส่วนของที่ สิบสี่ อย่าลืมระบุ part ที่เท่าไหร่ item รายการที่เท่าไหร่ หน้าส่วนที่เท่าไหร่ เราก็ไปเติมตามนั้นเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน นามสกุล ชื่อจริง ชื่อกลาง วันเกิด คู่สมรสคนก่อน วันแต่งงาน กับคู่สมรสคนก่อนสถานที่ที่ไหน เมืองอะไร จังหวัดอะไร ประเทศอะไร การแต่งงานครั้งก่อนเนี่ย สิ้นสุดตามกฎหมายเนี่ย วันที่เท่าไหร่ เมืองอะไร รัฐอะไร ประเทศอะไร อันนี้เขาก็จะมีกรอกอย่างละเอียดเลย ต่อไปข้อ หก ข้อมูลเกี่ยวกับบุตรของคุณ ระบุจำนวนเด็ก คืออันนี้เหตุผลที่เด็กเขาจะมีหมายเหตุว่าเด็กคืออะไร ระบุจำนวนเด็กที่มีชีวิตทั้งหมด รวมถึงลูกชายและลูกสาวที่เป็นผู้ใหญ่แล้วที่คุณมีทั้งหมด คือลูกที่คุณเคยมีทั้งหมดอะ เขาหมายเหตุไว้ว่าคำว่าเด็กหมายถึงเด็กโดยทางสายเลือดหรือบุตรบุญธรรม ถ้าเกิดเรามีบุตรบุญธรรมเราก็สามารถใส่เข้ามาตรงนี้ได้ด้วย เช่นเดียวกับลูกเลี้ยงปัจจุบันทุกวัย ไม่ว่าจะเกิดในสหรัฐอเมริกาหรือประเทศอื่นแต่งงานแล้วหรือยังไม่แต่งงาน คือรวมหมดทุกคนที่เป็นลูกของเรา แม้กระทั่งเด็กที่หายไป หรือส่งผลกระทบกับคุณนอกจากการแต่งงาน คือท้องแบบไม่ได้ระบุพ่อไม่ได้ระบุแม่ เราก็รวมมาทั้งหมดอยู่ในนี้ ก็จะมีอะไรบ้างอะข้อมูลของลูก หากคุณมีลูกมากกว่า สาม คน ให้ใช้พื้นที่ที่ให้ไว้ในส่วน สิบสี่ เห็นไหมข้อมูลที่เขาขอเราละเอียดมาก เพราะฉะนั้นถ้าเรากรอกในนี้ แล้วมันไม่พอให้กรอก อย่าลืมไปกรอกที่หน้า สิบสี่ หน้า สิบสี่ เนี่ย ส่วนที่ สิบสี่ ไม่ใช่หน้า สิบสี่ ส่วนที่ สิบสี่ เนี่ย สามารถทำ copy กี่ใบก็ได้ เอาข้อมูลให้ครบ เพราะเขาต้องการดูตรงนั้นว่าเราเป็นใครมาจากไหน เป็นมายังไง เพราะฉะนั้นเราต้องให้เข้าไปให้หมด บทที่หนึ่ง ชื่อตามกฎหมาย นามสกุลชื่อ ชื่อกลาง มีเลข A number ไหม วันเดือนปีเกิด ประเทศที่เกิดเด็กคนนี้สมัครกับคุณไหมสมัครในที่นี้หมายถึงปรับสถานะพร้อมคุณด้วยหรือเปล่าเนาะทีนี้เด็กคนที่สองบุตรคนที่สองเราก็เหมือนกันเติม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 เข้าไปเด็กคนนี้สมัครกับคุณไหมถ้าไม่สมัครก็ no แต่ถ้าสมัครไปพร้อมคุณก็ yes โอเค ส่วนที่หก อย่างที่บอกอย่าลืมกรอกเลขทะเบียนคนต่างด้าว ส่วนที่หกก็เหมือนกันอันนี้เป็นลูกคนที่สาม เหมือนกันรายละเอียดเหมือนกันเหมือนกัน เสร็จปุ๊บมาสัญชาติตอนที่เจ็ดคือชีวข้อมูลชีวประวัติของเราทั้งหมด เขาจะเขาจะถามอย่างข้อแรกเนี่ยเป็นเชื้อชาติให้เลือกเพียงข้อเดียวอย่างข้อหนึ่งเนี่ยเราไม่ใช่ ฮิสแปนิกแน่นอนฮิสแปนิกพวกลาตินอะไรเราไม่ใช่เราก็มาเลือกข้อสองถ้าเราเป็นเอเชียเราก็เลือกเอเชียเห็นไหมเอเชีย ทีนี้ความสูงของเขาเลือกเป็นฟุต แล้วก็นิ้ว อันนี้ถ้าไม่รู้เราก็ ลองดูว่าเราสูงกี่เซนแล้วเราก็ไปเทียบใน Google ว่าสูง ร้อยห้าสิบห้า ร้อยหกสิบกี่ฟุตกี่เซนมันจะมีตารางให้เทียบ น้ำหนักก็เหมือนกันข้อสี่จะเป็นส่วนน้ำหนัก เราของเขาวัดเป็นปอนด์ของเราวัดเป็นกิโลเพราะฉะนั้นเราก็ไปเทียบเอาระหว่างระหว่างว่าเออสี่สิบห้ากิโลกี่ปอนด์ห้าสิบกิโลเป็นทั้งหมดกี่ปอนด์เราก็มาใส่ ทีนี้ข้อห้าก็คือสีตา ตาเราสีอะไรถ้าไม่รู้ก็ส่องกระจกดูส่วนใหญ่แล้วก็ black หรือไม่ก็ brown เนาะ แล้วก็ข้อห้าอืมข้อห้าตาไปแล้ว ข้อหกก็เป็นสีผม สีผมของเรา คืออันเนี้ย บางคนอะต้องไปดูใน uh, introduction ว่าเขาให้ระบุยังไงเพราะบางคนคือ ผมตั้งแต่เกิดคือผมธรรมชาติเนี่ย มันอาจจะเป็นสีอีกอย่างหนึ่งเราไปทำสีบลอนด์มาสีแดงเข้มมาสีนู่นมา เราก็ต้องดูว่าเราเป็นสีอะไรเราอาจจะระบุตามนั้นแต่ของพี่ติ๊กพี่ติ๊กไม่เคยทำสีผมเพราะฉะนั้นพี่ติ๊กเป็นผมสี brown สีสีดำ ก็เลือก black เนาะ ส่วนที่แปดส่วนคุณสมบัติทั่วไปและเหตุที่ไม่สามารถยอมรับได้เอาละ เริ่มเข้ามาในส่วนที่เริ่มจะยากนิดนึง คุณเคยเป็นสมาชิกของ ถ้าเกิดเป็น have you ever been ก็คือพวกนี้จะเป็นคำถามตอบ yes no เยอะมาก คุณเคยเป็นสมาชิกของเกี่ยวข้องหรือในทางใดทางใดๆที่เกี่ยวข้องกับองค์กรสมาคมกองทุนมูลนิธิปาร์ตี้สโมสรสโมสรสังคมหรือที่คล้ายๆกันในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือที่อื่นใดในโลกรวมทั้งการรับราชการทหารด้วยหรือไม่ หากตอบว่าใช่ คุณต้องต้องไปตอบข้อ หนึ่ง ให้กรอกข้อ สอง ถึงข้อ สิบสาม บี แหมมันจะมีส่วนข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบสาม บี ในเนี้ยว่าองค์กรชื่ออะไร เป็น city หรืออยู่ที่ไหน state ที่ไหน country ที่ไหน อะไรเงี้ย เป็นกรุ๊ปลักษณะของกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปยังไง ถ้าเรามีมากกว่า หนึ่ง ถ้าเราตอบ no นะ ถ้าเราตอบ no ไม่ต้องกรอก อย่าลืม เอ็น เอ ทุกช่องว่าง แต่ถ้าเกิดเราตอบ yes อย่าลืมไปให้รายละเอียดเขาตรงนั้นด้วย เป็นมาทั้งหมดกี่องค์กรจะอยู่ในนี้นะ ค่อยๆ หารายละเอียดไป แต่ถ้าตอบ no ไม่ต้องห่วง ignore ไอ้สองสองช่องไปนี้ไปได้เลย เสร็จปุ๊บมาแล้วใกล้แล้วเหนื่อยหรือยัง คือพี่ติ๊กอะเหตุผลที่แยกวิดีโอออกเป็นหลายๆ section เพราะว่าคนบางคนทำไปก็เหนื่อย ต้องมีงานนู่น ต้องไปรับลูก ต้องทำกับข้าว ต้องกินข้าว ต้องนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นรู้ แล้วก็จะได้ไม่ต้องกลับมาดูวิดีโอ เราจะได้จำว่าเออทำถึงวิดีโอนี้ที่ที่สองไปแล้ว ที่สามค่อยทำเนาะ โอเค ส่วนที่แปดก็เริ่มละ วันที่เป็นสมาชิกหรือวันที่มีส่วนร่วมตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ องค์กรที่สาม นั่นหมายความว่าโอ้เขาให้มาทั้งหมดสามองค์กรถ้าเราเคยเป็น ทีนี้มันก็จะมีหมายเหตุว่า uh, answer item number สิบสี่ถึง แปดสิบ บี คือถ้าเลือกคำตอบเนี้ยคิดว่าถูกต้อง เขาบอกว่าเลือกคำตอบที่คิดว่าถูกต้อง หากคุณตอบว่าใช่สำหรับคำถามใดๆ หรือหากคุณตอบว่าไม่ แต่ไม่แน่ใจในคำตอบของคุณ ให้อธิบายเหตุการณ์และสถานการณ์ในพื้นที่ที่ให้ไว้ในส่วนที่ สิบสี่ ข้อมูลเพิ่มเติม ตรงเนี้ยจะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆ ทำไมถึงให้พัก ส่วนที่สำคัญเพราะคุณต้องค่อยๆอ่านคำถาม แล้วคุณต้องจำคำถามพวกนี้ว่าเขาอะถามว่าอะไร เพราะวันสัมภาษณ์อะเจ้าหน้าที่เขาจะสุ่มถามในนี้แหละ ซึ่งคำถามมันจะเยอะมาก เดี๋ยวเอาไว้พี่ติ๊กจะทำวิดีโอแยก ก็คือจะให้แฟนพี่ติ๊กเนี่ยอ่านเป็นภาษาอังกฤษ พี่ติ๊กจะตอบเป็นภาษาไทย จะแปลเป็นภาษาไทยให้ ให้เราคุ้นชิน คุ้นชินฟังสำเนียงภาษาอังกฤษ เอาไว้เตรียมตัวตอบคำถามในวันสอบสัมภาษณ์ บางคนภาษาอังกฤษไม่เก่งไม่แน่น ฟังทุกวันทุกวันเวลาเราล้างจานเวลาซักผ้า หรือเวลาเราทำอะไรเนี่ย ฟังไปเรื่อยๆ เราจะได้ฟังสำเนียงเขาออก แล้วเราจะได้ตอบคำถามเขาได้ yes no คำถามพวกนี้สำคัญมากๆ โอเค ไหนๆก็ไหนๆ พี่ติ๊กจะค่อยๆอ่านไป แล้วเราก็ค่อยๆติ๊กในในแบบฟอร์มของเราไป ถ้าไม่ทันก็ pause ถ้านั่นถ้าไม่ทันจริงๆก็ย้อนกลับมาดูทีถ้าไม่เข้าใจเนาะคำถามพวกนี้สำคัญมาก ข้อ สิบสี่ คุณเคยถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ข้อ สิบห้า คุณเคยถูกปฏิเสธวีซ่าเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ข้อ สิบหก คุณเคยทำงานในสหรัฐอเมริกาโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่ ข้อ สิบเจ็ด คุณเคยละเมิดข้อกำหนดหรือเงื่อนไขสถานะผู้อพยพของคุณหรือไม่ ข้อ สิบแปด ปัจจุบันคุณอยู่หรือเคยอยู่ในกระบวนการถอดถอนกีดกันเพิกถอนหรือถูกเนรเทศหรือไม่ ข้อ สิบเก้า คุณเคยได้รับคำสั่งสุดท้ายในการกีดกันเนรเทศหรือการถอดถอนหรือไม่ ข้อ ยี่สิบ ขออนุญาตขยาย คุณเคยได้รับคำสั่งสุดท้ายในการกีดกันเนรเทศหรือการขอคืนสถานะหรือไม่ ข้อ ยี่สิบเอ็ด คุณเคยมีสถานะผู้อยู่อาศัยถาวรที่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งถูกเพิกถอนในภายหลังหรือไม่ ข้อ ยี่สิบสอง คุณเคยได้รับอนุญาตให้ออกเดินทางโดยสมัครใจจากเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหรือผู้พิพากษาตรวจคนเข้าเมือง แต่ไม่สามารถออกเดินทางภายในเวลาที่กำหนดหรือไม่ ข้อ ยี่สิบสาม คุณเคยยื่นขอการบรรเทาทุกข์หรือการคุ้มครองจากการถอดถอนการยกเว้นหรือการเนรเทศออกนอกประเทศหรือไม่ ข้อ ยี่สิบสี่ เอ คุณเคยเป็นผู้เยี่ยมชมแลกเปลี่ยนชั่วคราวของ J ตรงเนี้ยเราพี่ติ๊กก็ไม่เข้าใจว่าเนี่ย uh, you have ever been a J J อันนี้พี่ติ๊กก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าคือที่ต้องอาศัยข้อกำหนดการพำนักในต่างประเทศ สอง ปีหรือไม่ อันนี้ก็ถ้าไม่เข้าใจให้เรากลับไป โหลด introduction มาอ่านอธิบายใจความอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ส่วนใหญ่ของพวกเรา no อยู่แล้ว แค่ให้รู้ แค่ให้เข้าใจเนาะ ทีนี้เขาจะจะบอกว่าหากคุณตอบว่าใช่ในข้อ ยี่สิบสี่ เอ ให้กรอกหมายเลขรายการ ยี่สิบสี่ บี ถึง ยี่สิบสี่ ซี คอควายคือ คี สี่ หากคุณตอบว่าไม่ในข้อ ยี่สิบสี่ เอ ให้ข้ามไป item number ที่ ยี่สิบห้า ได้เลยเนาะ ก็คือถ้าเกิดตอบ yes ก็ดูว่า ยี่สิบสี่ หมายถึงอะไร ยี่สิบสี่ บี คือคุณได้ปฏิบัติตามข้อกำหนดการพำนักในต่างประเทศหรือไม่ กับข้อ ยี่สิบสี่ ซี คุณเคยได้รับการผ่อนผันหรือผ่อนผันหรือกระทรวงการต่างประเทศได้ออกหนังสือแนะนำการสละสิทธิ์ที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณหรือไม่ ค่อยๆอ่าน ค่อยๆทำความเข้าใจไปทีละนิด ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นเคสของการกระทำผิดทางอาญาและการละเมิด เขาก็จะบอกว่าสำหรับรายการหมายเลข ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า เนี่ย คุณต้องตอบว่าใช่สำหรับคำถามใดๆที่เกี่ยวข้องกับคุณ แม้ว่าบันทึกของคุณจะถูกปิดผลึก หรือชัดเจนหรือแม้แต่ในแม้แต่ใครก็ตามรวมถึงผู้พิพากษา เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายหรือทนายความบอกคุณว่าคุณไม่มีบันทึกอีกต่อไป คุณต้องตอบว่าใช่สำหรับคำถามต่อไปนี้ ไม่ว่าจะมีการกระทำหรือความผิดเกิดขึ้นในนี้ ในสหรัฐอเมริกาหรือที่ใดในโลก หากคุณตอบว่าใช่ในข้อ ยี่สิบห้า ถึงข้อ สี่สิบห้า ให้ใช้ช่องว่างที่ให้ไว้ในส่วนที่ สิบสี่ ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้คำอธิบายที่รวมเหตุผลที่คุณถูกจับกุมอ้างสิทธิ์กักขังหรือตั้งข้อหาที่คุณถูกจับกล่าวหากักขังหรือตั้งข้อหาเมื่อวันที่เหตุการณ์เกิดและผลลัพธ์หรือการจัดการ เช่น ไม่มีการฟ้องร้องถูกยกฟ้องจำคุกคุมประพฤติหรือการบริการสังคม อันนี้ถ้าไม่เข้าใจ ก็ให้เข้าไปดูใน introduction อีกทีนึง อันเนี้ยคำถามพวกเนี้ยมันจะเป็นค่อนข้างจะละเอียดอ่อน แล้วต้องใช้เวลาต้องทำความเข้าใจเนาะ ถ้าเราไม่เคยทำผิดอะไรเลย ก็ไม่ต้องกลัว เราก็ตอบแค่ no อย่างข้อ ยี่สิบห้า ตอบว่าคุณเคยถูกจับกล่าวหาตั้งข้อหาหรือกักขังด้วยเหตุผลใดก็ตาม โดยเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย รวมถึงแต่ไม่จำกัดเพียงเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองสหรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของกองกำลังติดอาวุธสหรัฐ หรือหน่วยงานยามชายฝั่งสหรัฐหรือไม่ อันนี้ตอบไม่อยู่แล้วถ้าเกิดเราไม่เคยทำ ข้อ ยี่สิบหก คุณเคยก่ออาชญากรรมทุกประเภทหรือไม่ แม้ว่าคุณจะไม่ถูกจับกุมกล่าวหา ถูกตั้งข้อหา หรือพยายามในคดีอาญานั้นๆ อันเนี้ยที่เขาหมายเหตุไว้ว่า คุณต้องตอบว่าใช่นะ คุณต้องตอบว่าใช่สำหรับคำถามใดๆที่เกี่ยวข้องกับคุณ ซึ่งคำถามพวกเนี้ยถ้าไม่เกี่ยวข้องกับเรา เราก็ตอบว่า no ถูกไหม นั่นแหละ เราไม่ต้องกังวล ใช่ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนทาง ทางไอ้ ทางอันนี้นิดนึง ขออนุญาตละกันเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราก็วิดีโอนี้เราก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี หน้า หวังว่าข้อมูลและวิดีโอในนี้ที่ทำมาจากใจที่อยากจะแบ่งปันให้กับทุกคน ได้ทำคำร้องปรับสถานะให้ง่ายขึ้น ไม่ใช่นักกฎหมาย ไม่ใช่นักกฎหมายที่นี่ แต่พยายามแปลให้เข้าใจ และให้ทุกคนสามารถทำตามได้ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอบคุณสำหรับคำถามทุกอย่าง ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้พี่ติ๊กด้วยนะ จะได้มีกำลังใจทำวิดีโอต่อไป สวัสดีค่ะ